สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา Siam บรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับประจำวันที่ 14 ธันวาคม 2564 พี่น้องคนไทยทุกคนครับวันนี้ครับ เรายังคงร่วมกันช่วยกันนะครับป้องกันการแพร่ระบาดของ COVID-19 ครับทำได้ง่ายๆ2อย่างนะครับอย่างแรกคือสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าที่ถูกต้องกระชับกับใบหน้าปิดปากปิดจมูกทำร่วมกับการเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรครับเมื่อท่านจะไปพบปะผู้คนหรือเข้าไปชุมชนใดก็แล้วแต่จำเป็นต้องทำนะครับจะลดการแพร่ระบาดลงไปเป็นอย่างดีครับวันนี้ครับเรามีผู้ที่ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้น 2,862 รายนะครับ เป็นการติดเชื้อในประเทศ 2,826 รายครับจากต่างประเทศ 19 รายและจากเรือนจำ 17 รายครับทำให้เรามีผู้ที่ติดเชื้อสะสมทั้งหมดนะครับ 2,174,906 รายครับ วันนี้เรามีผู้เสียชีวิต 37 คนครับทำให้เรามีผู้เสียชีวิตสะสมทั้งหมด 21,231 คนนะครับแล้วก็วันนี้ครับเรายังมีอีก 47,531 รายอยู่ในโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลสนาม 24,000 กว่ารายโรงพยาบาลหลัก 23,000 กว่ารายครับมาดูนะครับผู้ที่เสียชีวิต 37 คนวันนี้นะครับเป็นอย่างไร ตัวเลขของผู้เสียชีวิต 37 คนในวันนี้ครับเป็นชาย 22 หญิง 15 นะครับวันนี้ชายมากกว่าหญิงนะครับ เป็นผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 25 ปีถึง 95 ปีครับ แน่นอนครับผู้ที่สูงอายุเกิน 60 ปีเสียชีวิตเยอะกว่านะครับวันนี้ครับอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปเสียชีวิต 37% ถ้าน้อยกว่า 60 ปีนะครับแต่มีโรคเรื้อรังเสียชีวิต 22% ถ้าไม่มีโรคเรื้อรังเสียชีวิตเพียง 5% เห็นไหมครับโรคเรื้อรังมีความสำคัญโรคเรื้อรังที่สำคัญก็คือ ความดันโลหิตสูงเบาหวานไขมันในเลือดสูงโรคอ้วนโรคไตแล้วก็ติดเตียงครับนะครับวันนี้ครับทั้ง37รายวันนี้ ติดมาจาก อาศัยในพื้นที่ที่ระบาดถึง16รายนะครับติดมาจากคนใกล้ชิดครับทั้งหมด21รายครับเป็นคนรู้จัก19รายในครอบครัว2รายครับก็ยังดีนะครับวันนี้ครอบครัวลดลงนะครับจังหวัดต่างๆที่มีผู้เสียชีวิตครับกรุงเทพมหานครเสียชีวิต12รายเยอะที่สุดนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับคือจังหวัดเลยเสียชีวิต1รายครับภาคเหนือเสียชีวิต11รายนะครับภาคใต้วันนี้ลดลงครับเสียชีวิตเพียง5รายภาคกลางบวกกับภาคตะวันออกเสียชีวิต8รายครับนะครับมาดูต่อครับตัวเลขผู้ที่ ติดเชื้อใหม่วันนี้ครับลดลงมามากต่ำจนถึงระดับ 2,000 กว่ารายนะครับคือเป็น 2,862 รายนะครับนับว่าเป็น new low นะครับคือเป็น ตัวเลขที่มีค่าต่ำสุด นะครับตัวเลขใหม่ที่ต่ำสุดครับ โดย ลดลงมาจากเมื่อวานนี้536รายด้วยกันครับนะครับส่วนการเสียชีวิตกลับเพิ่มขึ้นนะครับกลับเพิ่มขึ้นอีก14คนครับทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวน37คนด้วยกันนะครับ มาดูต่อครับนะครับเราก็จะเห็นว่า การแพร่ระบาดในวันนี้นะครับในเที่ยวนี้นะครับมีการลดการระบาดลงทุกพื้นที่ครับนะครับยกเว้น ที่เดียวครับ นะครับ คือ เรือนจำจะมีเพิ่มขึ้นนะครับนิดหน่อยครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับตัวเลขทั้งหมดนี้เป็นตัวเลขที่เป็น new low เป็นตัวเลขที่ใหม่ที่ต่ำสุดนะครับมาดูต่อครับในครั้งนี้นะครับเราพบว่า ก่อนถึงกรุงเทพมหานครมาดูก่อนว่า ผู้ที่มาจากต่างประเทศครับเที่ยวนี้นะครับมีการติดในแซนด์บ็อกซ์4รายนะครับในที่เข้ามาโดยไม่กักตัว8รายด้วยกันนะครับโดยนักท่องเที่ยวผู้ที่มาจากต่างประเทศเที่ยวนี้มีติดเชื้อ19รายด้วยกันนะครับมาจากรัสเซีย2รายเยอรมนี4รายสเปน2รายนะครับแล้วก็มาจากอังกฤษ4รายกัมพูชา1รายปากีสถาน1รายนะครับ แล้วก็มาจากเบลเยียม1รายอิสราเอล2รายสหรัฐอเมริกา2รายจะเห็นว่านักท่องเที่ยวที่มาจากชาติตะวันตก ตอนนี้มีเยอะนะครับเพราะนักท่องเที่ยวจีนจะไม่เข้ามาเลยนะครับตอนนี้ก็ เราคาดว่าหน้าหนาวนี้จะมีนักท่องเที่ยวจากตะวันตกครับไม่ว่ายุโรปอเมริกาจะเข้ามาอีกนะครับเพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องช่วยกันป้องกันนะครับ ช่วยป้องกันครับนะครับมาดูต่อนะครับ เราจะเห็นว่าการระบาดในวันนี้ลดลงเป็นนิวโลนะครับแนวโน้มการระบาดนะครับแนวโน้มการระบาดก็ลดลง อย่างดีทั่วประเทศครับนะครับลดลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็มาดูครับจะเห็นว่ากรุงเทพมหานครวันนี้การระบาดลดลงมาเหลือระดับ500กว่ารายนะครับเห็นไหมครับเป็นนิวโลอีกแล้วนะครับภูเก็ตครับลดลงมาอีกเหลือ52รายก็เป็นนิวโลอีกนะครับก็แสดงว่าวันนี้ตัวเลขหลายตัวพ้องกันเลยครับว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำสุดที่ยังไม่เคยมีในการระบาดในระลอกนี้นะครับมาดูการฉีดวัคซีนครับการฉีดวัคซีนขณะนี้เข็มแรกนะครับในประชากรทั่วประเทศนะครับฉีดได้ 69% เข็มที่2ฉีดได้ทั้งหมด 60% ห่างกันประมาณ 10% นะครับเราคาดว่า ปีหน้าครับเราจะมีตัวเลขใหม่นะครับให้ฉีดให้ได้ครอบคลุมได้ถึง 80% ของประชากรคือเข็ม1ให้ได้นะครับก็ควรจะได้ครับในขณะนี้ก็ประมาณเกือบ 70% แล้วนะครับ แต่ว่าระยะนี้ครับการฉีดวัคซีนได้ชะลอตัวลงนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าพี่น้องได้เห็นตัวเลขในการลดการระบาดเลยมีความกังวลนะครับแล้วเราได้ทำการสุ่มตรวจแล้วพบว่าพี่น้องหลายคนยังมีความกังวลต่ออาการข้างเคียงของ วัคซีนรวมทั้งยังไม่ตระหนัก ยังคาดว่าการระบาดของโควิด -19 ตัวเองจะไม่มีการระบาดแต่ไม่ใช่นะครับทุกคนต้องฉีดครับจะช่วยป้องกันตัวเองไม่ให้เสียชีวิตและมีอาการหนักจากโควิด -19 และยังช่วยป้องกันคนอื่นได้อีกด้วยนะครับแล้วอย่าลืมครับต้องฉีดเข็มที่3ด้วยนะครับ ขณะนี้เนี่ยนะครับ ผู้ที่มีความเสี่ยงต่างๆได้ฉีดครบตามเป้าหมายและกำลังจะเพิ่มขึ้นครับจาก 70% เป็น 80% ยังมีอยู่ ที่เดียวครับคือสตรีตั้งครรภ์ยังไม่ได้ตามเป้าหมายยังฉีดได้น้อยมากนะครับมาดูต่อเนื่องครับ ผู้ที่เข้าเดินทางเข้าประเทศไทยในวันนี้นะครับจะมีนักเดินทางนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาอยู่ต่อเนื่องครับไม่ลดลงเลยนะครับมาถึงระดับ 6-7,000 รายต่อวันนะครับวันนี้ครับแล้วก็มีการติดเชื้อนะครับตอนนี้ในระยะเวลาแค่13วันนะครับในเดือนธันวาคมนะครับเข้ามาถึงเกือบ 100,000 รายแล้วนะครับคือ 95,405 รายครับพบมีการติดเชื้อ171รายคือ 0.18% มากกว่าเดือนที่แล้ว ประมาณ 0.01% นะครับแต่ก็ยังนับว่าน้อยมากนะครับเพราะว่ายังคงป้องกันได้คุมได้ครับไม่มีการแพร่ระบาดเข้าในประเทศครับนะครับแล้วก็เจ้าสายพันธุ์กลายพันธุ์ของ COVID-19 นะครับบัดนี้เราพบแล้ว ยืนยันแล้ว8รายครับ กำลังจะมีการยืนยันนะครับคือหน้าที่จะมีเพิ่มอีก3รายนะครับซึ่งกำลังรอการยืนยันเพราะฉะนั้นถ้าทั้ง3รายนี้ยืนยันได้ก็จะมีทั้งหมด11รายด้วยกันนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เดินทางมาจากประเทศที่มีการแพร่ระบาดครับนะครับ วันนี้ครับเรายังไม่มีการแพร่ระบาดในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้น จึงพี่น้องทุกคนครับเราต้องช่วยกันนะครับฉีดวัคซีนแล้วก็ป้องกันด้วยมาตรการต่างๆนะครับ ในปีใหม่ปีนี้ครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้จัดรายการ Amazing Thailand Countdown 2022 นะครับโดยจัดเป็นงานใหญ่ในพื้นที่หลัก 5 จังหวัดแล้วก็พื้นที่อื่นๆอีก 44 แห่งนะครับโดยมีการแสดงนะครับ แสดงศิลปวัฒนธรรมนะครับอาจจะมีศิลปินที่มีชื่อเสียงจากต่างประเทศเข้ามาร่วมนะครับ เพื่อต้องการยกระดับให้ประเทศไทยเป็น World Class Destination นั่นก็หมายความว่าเป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวระดับโลกนะครับแล้วก็จะมีการส่งเสริมสินค้าและอาหาร พื้นถิ่นครับนะครับที่แล้วไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยนะครับแล้วก็มีการจุดพลุรับปีใหม่ครับทั้งหมดนี้ครับเป็นการที่ส่งเสริมนะครับให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าสนใจในประชาคมโลกครับรวมทั้งเราจะได้มีการจัดสวดมนต์ข้ามปีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับแล้วเรายังมีอีกนิดนึงนะครับมีการข้ามชายแดนที่ผิดกฎหมายมี347รายลดลงไปบ้างเล็กน้อยนะครับตรงนี้แหละครับจำเป็นต้องช่วยกันป้องกันระวังนะครับที่จะไม่ให้มีการแพร่ระบาดของ COVID-19 ที่มาหลบเลี่ยงเข้ามาโดยไม่มีการคัดกรองครับนะครับแล้วก็วันนี้ครับสรุปสถานการณ์เหตุการณ์ในวันนี้นะครับได้ว่าวันนี้เป็นวันที่ นับว่าโชคดีและมีข่าวดีครับที่มีผู้ติดเชื้อลดลงมานะครับอยู่ในระดับ 2,000 รายนะครับโดยมีผู้ติดเชื้อใหม่เพียง 862 รายครับซึ่งลดลงจากเมื่อวานนี้636 ราย มีผู้เสียชีวิต37คนครับซึ่งเพิ่มมาจากเมื่อวานนี้14คนนะครับการระบาดครับได้ลดลงทุกพื้นที่ยกเว้นเรือนจำนะครับโดยที่กทม.มียอดผู้ติดเชื้อใหม่ลดลงมาอยู่ระดับ570รายนะครับและจังหวัดภูเก็ตมีผู้ติดเชื้อใหม่ลดลงมาระดับ52รายนะครับในวันนี้ครับจะเห็นว่ามียอดต่ำสุดใหม่ที่เรียกว่า New Low นะครับแทบทั้งหมดครับโดยเริ่มจากยอดการติดเชื้อใหม่ในประเทศที่ลดลงมาอยู่ระดับ200รายนะครับในประเทศลดลงมา 2,000 รายนะครับกรุงเทพลดลงมาถึงระดับ500รายนะครับภูเก็ตลดลงมาถึงระดับ50รายนะครับ มีแต่เพียงผู้เสียชีวิตเท่านั้นที่กลับเพิ่มขึ้นแต่ยังคงอยู่ในระดับต่ำกว่า50คนต่อวันครับ เหตุการณ์ที่มียอดผู้ติดเชื้อลดลงทั่วทุกพื้นที่แล้วก็มียอด ที่ต่ำในแทบทุกอันนะครับที่เรียกว่า New Low ในหลายๆยอดแสดงถึงมาตรการที่ทุกคนได้ช่วยกันนะครับตั้งแต่การฉีดวัคซีนให้ครบรวมทั้งมาตรการป้องกันส่วนบุคคลที่เรียกว่า Universal Prevention และมาตรการองค์กรนะครับที่เป็น COVID Free Setting นะครับที่ทุกคนได้ช่วยกันอย่างได้ผลดีครับอย่างที่ได้เห็นในวันนี้นะครับขอให้พวกเราได้ช่วยกันต่อไปครับแม้จะมีภัยรุนแรงแค่ไหนถ้าพี่น้องได้ร่วมแรงร่วมใจกันเคร่งครัดในการปฏิบัตินะครับผลสำเร็จก็จะเป็นอย่างที่เห็นในวันนี้ครับพี่น้องคนไทยทุกคนครับควรช่วยกันอย่างต่อเนื่องต่อไปอีกนะครับจนไม่มีโควิดแล้วขณะนี้เรายังประมาทไม่ได้ด้วยนะครับการระบาดจะได้ลดลงอย่างต่อเนื่องโดยไม่สะดุดครับนะครับแนวโน้มการระบาดก็น่าจะลดลงต่อไปอีกครับต้องรอดูในสัปดาห์หน้าครับถ้ามีผู้ติดเชื้อลดลงอีกอย่างต่อเนื่องนะครับแสดงว่าภูมิต้านทานของประชาชนมีมากพอและเพียงพอที่จะให้การระบาดลดลงเช่นที่เกิดขึ้นในประเทศกัมพูชาอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์นะครับซึ่งขณะนี้ประเทศเหล่านี้มีการระบาดลดลงมากจนถึงแค่ระดับ10นะครับแล้วก็ระดับ 1-200 รายต่อวันเท่านั้นนะครับ การฉีดวัคซีนได้มีการฉีดเพิ่มขึ้นครับแต่ชะลอตัวในเวลานี้นะครับโดยมีการฉีด ที่ขณะนี้ครับแต่ละวันฉีดไม่ได้ตามเป้าหมาย 500,000 คนต่อวันนะครับโดยขณะนี้ทั้งประเทศครับฉีดเข็มที่1ได้แล้ว 69% เข็มที่2ฉีดได้ 60% นะครับเป้าหมายปีหน้าต้องการให้ได้ถึง 80% ครับนะครับแล้วก็มีการกระตุ้นเข็มที่3ให้เร็วกว่าเดิมด้วยเพราะต้องป้องกันสายพันธุ์โอมิครอนนะครับที่ต้องการระดับภูมิคุ้มกันที่สูงกว่าสายพันธุ์อื่นๆนะครับส่วนสตรีตั้งครรภ์ครับจะมีการฉีดวัคซีนระดับต่ำควรเร่งการฉีดวัคซีนครับ การเดินทางเข้าประเทศนะครับยังคงมีผู้เดินทางเข้ามาในระดับ 6-7,000 คนต่อวันนะครับแล้วก็พบที่ผู้ติดเชื้อมากกว่าเดิมแต่เป็นจำนวน เพียง 0.18% นะครับซึ่งไม่เป็นปัญหาในการควบคุมครับแล้วก็ไม่ระบาดกับประชาชนในประเทศนะครับสายพันธุ์โอมิครอนครับได้เข้ามาจากผู้เดินทางมาจากประเทศที่มีการระบาดนะครับในขณะนี้เรามีผู้ที่ติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนแล้ว8รายและคาดว่าจะมีเพิ่มอีก3รายซึ่งทั้ง3รายนี้อยู่ในระหว่างที่รอการยืนยันนะครับแต่พี่น้องไม่ต้องตกใจครับเพราะว่ายังไม่มีการระบาดในประเทศแต่ต้องป้องกันครับโดยการฉีดวัคซีนให้ครบร่วมกับการสวมหน้ากากเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆครับเพราะสายพันธุ์นี้แพร่พันธุ์เร็วกว่าสายพันธุ์เดลต้าที่มีอยู่ในเวลานี้ครับ ทางด้านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับได้จัดรายการ Amazing Thailand Countdown 2022 ใน 5 จังหวัดหลักและพื้นที่อื่นๆอีก 44 แห่งนะครับซึ่งมีการแสดงด้านศิลปวัฒนธรรมอาหารและจุดพลุปีใหม่ครับ แล้วก็งานนี้ไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับโดยต้องการยกระดับให้ประเทศไทยเป็น World Class Destination หรือเป็นที่น่าเดินทางท่องเที่ยวระดับโลกนะครับที่พี่น้องต้องช่วยกันแสดงให้ชาวโลกได้เห็นว่าเรามีการป้องกันโควิดที่ดีเยี่ยมเพื่อความปลอดภัยของทุกคนครับติดตามกันต่อไปนะครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ